นี่ต้นโกโก้ แต่กระรอกกิน เม็ดหมดแล้ว
นี่ก็ข้าวไง
ต้นโกโก้ นี่ต้นโกโก้ ต้นโกโก้นะคะ ต้นโกโก้ แต่ว่า ตรงนี้ก็กระรอกกิน อ่ะ นี่ก็กระรอกกิน นี่ก็กระรอกกิน นี่ก็ทุกเม็ดกระรอกเก่งจังเลย เจาะทุกเม็ดเลย นี่ต้นโกโก้ ต้นโกโก้ นี่ต้นเข็มนะคะ นี่ต้นเข็ม ต้นเข็มติดอยู่กับต้นโกโก้ ต้นเข็ม ต้นเข็ม นี่ต้นเข็มยักษ์ นี่ต้นเข็มยักษ์สูงมากสูงมาก ต้นเข็ม ต้นเข็ม ถ่ายดูบรรยากาศ บรรยากาศบ้าน
เอา
บ้านป่า
ตักได้เลย
บ้านป่า บ้านป่า ต้นอะไรไม่รู้ บรรยากาศบ้าน ถ่ายบรรยากาศบ้าน ถ่ายไป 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 บรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้า